สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 นี้ค่ะ ในเรื่องแรกที่เราจะให้ความรู้กันก็คือโครงสร้างของดอกไม้นะคะ ดอกไม้เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืชดอกค่ะ ส่วนประกอบที่เห็นอยู่ในภาพนี้มีเกสรตัวเมีย ในรังไข่ของเกสรตัวเมียมีออวูในออวูมีเซลล์ที่จะพัฒนาไปเป็นเซลล์ไข่คือ megaspore mother cell ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเกสรตัวผู้ กลีบดอก และกลีบเลี้ยงนะคะ ดอกไม้ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วย 4 ชั้น เรียงเป็นวงที่ฐานรองดอกค่ะ ส่วนประกอบของดอกไม้เรียงจากวงนอกสุดเข้าไปในสุด ดังตารางต่อไปนี้ค่ะ วงกลีบเลี้ยง ส่วนประกอบก็คือกลีบเลี้ยงค่ะ มีหน้าที่ป้องกันส่วนอื่นๆของดอกในช่วงที่ดอกยังไม่บาน ถัดเข้าไปเป็นวงกลีบดอกนะคะ ส่วนประกอบก็มีกลีบดอกค่ะ มักมีสีสันสวยงามเพื่อดึงดูดแมลงค่ะ วงที่ 3ที่ถัดเข้าไปด้านในก็คือวงเกสรตัวผู้นะคะ วงนี้ประกอบไปด้วยเกสรตัวผู้ ซึ่งเกสรตัวผู้ยังมีส่วนประกอบย่อย2ส่วนค่ะ ก็คือส่วนที่อยู่บนสุด อับเรณูนะคะ ภายในบรรจุละอองเรณูค่ะ และอีกส่วนประกอบย่อยหนึ่งก็คือก้านชูอับเรณูนะคะ ส่วนวงที่อยู่ในสุดคือวงเกสรตัวเมียค่ะ ส่วนประกอบก็คือเกสรตัวเมียนะคะ เกสรตัวเมียนั้นมีส่วนประกอบย่อยทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 รังไข่ อยู่ล่างสุดติดกับฐานรองดอก จะพองออกมากกว่าส่วนอื่นๆนะคะ ภายในบรรจุออวูที่มีลักษณะเป็นก้อนกลม หรือรี ออวูเป็นบริเวณที่จะผลิตเซลล์ไข่ค่ะ ส่วนประกอบย่อยที่ 2 ก็คือก้านเกสรตัวเมียค่ะ ก้านเกสรตัวเมียเป็นบริเวณที่ละอองเรณูจะงอกหลอดผ่านทางนี้นะคะ และส่วนประกอบย่อยส่วนสุดท้ายคือยอดเกสรตัวเมียค่ะ เป็นบริเวณที่ละอองเรณูจะมาตกนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าการถ่ายละอองเรณูค่ะ คราวนี้เรามาดูประเภทของดอกกันบ้างนะคะ ซึ่งการแบ่งประเภทของดอกใช้เกณฑ์หลายเกณฑ์ ดังรายละเอียด ในตารางต่อไปนี้ค่ะ เกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกเกณฑ์แรกก็คือส่วนประกอบของดอกค่ะ สิ่งที่นำมาพิจารณาได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมียค่ะทำให้จำแนกประเภทของดอกออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1คือดอกสมบูรณ์ค่ะ ดอกสมบูรณ์นั้นจะมีส่วนประกอบทั้ง4ส่วนครบในดอกเดียวกันค่ะ ได้แก่บัวหลวง พริก มะเขือค่ะ ประเภทที่2ก็คือดอกไม่สมบูรณ์นะคะ ดอกไม่สมบูรณ์มีส่วนประกอบทั้ง4ส่วนไม่ครบค่ะ เช่น ดอกฟักทอง ตำลึง และก็บวบค่ะ ยังใช้ส่วนประกอบของดอก มาพิจารณาเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้ดูแค่เกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียค่ะ ทำให้จำแนกดอกออกเป็นดอกสมบูรณ์เพศค่ะ ดอกสมบูรณ์เพศก็คือมีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกหนึ่งดอกค่ะ เช่น มะเขือ ทานตะวัน ส่วนประเภทที่2คือดอกไม่สมบูรณ์เพศค่ะ อันนี้จะมีเฉพาะเกสร1ชนิด ใน1ดอกค่ะ ถ้ามีเฉพาะเกสรตัวผู้เรียกดอกตัวผู้ค่ะ ถ้ามีเฉพาะเกสรตัวเมียก็เรียกดอกตัวเมียนะคะ เช่นดอกฟักทองกับดอกมะยมค่ะ เกณฑ์ต่อไปใช้ตำแหน่งรังไข่นะคะ สิ่งที่นำมาพิจารณาก็คือตำแหน่งของรังไข่เมื่อเทียบกับตำแหน่งของวงกลีบนะคะ วงกลีบในที่นี้จะหมายถึงทั้งวงกลีบดอกและวงกลีบเลี้ยงนะคะ ทำให้จำแนกดอกออกเป็นประเภทที่1ค่ะ รังไข่อยู่เหนือวงกลีบนะคะ ได้แก่ดอกมะเขือ พริก ถั่ว มะละกอ และส้มค่ะ และประเภทที่2ก็คือรังไข่อยู่ใต้วงกลีบนะคะ เช่น ดอกตำลึง ฟักทอง แตงกวา กล้วย และก็บวบค่ะ เกณฑ์ต่อไปที่นำมาใช้ในการจำแนกก็คือจำนวนดอกบนก้านดอกค่ะ สิ่งที่นำมาพิจารณาก็คือจำนวนดอกที่อยู่บน1ก้านดอกนะคะทำให้จำแนกประเภทดอกออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือดอกเดียวค่ะ ดอกเดียวนั้นมี1ดอกบนก้านดอก เช่น ดอกบัว ทิวลิป จำปี กุหลาบ และก็ตำลึงค่ะ ประเภทที่2ก็คือดอกช่อนะคะ มีดอกย่อยมากกว่า1ดอกใน1ก้านดอกค่ะ เช่น กล้วยไม้ ดอกเข็ม และก็ดอกราชพฤกษ์ค่ะ ดอกย่อยบางชนิดเช่น ทานตะวัน ดาวเรือง ก้านช่อดอกจะหดสั้น และแผ่ขยายออกเป็นวงคล้ายจาน เรียกฐานดอกร่วมค่ะ ส่วนที่เห็นคล้ายกลีบดอกติดอยู่ที่วงนอกของฐานดอกร่วม คือ ดอกย่อยวงนอกค่ะ อาจมี1ชั้นหรือมากกว่า1ชั้นก็ได้นะคะ ถัดเข้าไปจะเป็นดอกย่อยลักษณะคล้ายหลอด อยู่ตรงกลาง ของฐานดอกร่วมนะคะ เรียกดอกย่อยวงในค่ะ ซึ่งดอกย่อยวงในนั้น เป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ เวลาที่ดอกไม้เหล่านี้ได้รับการปฏิสนธิ ดอกย่อยวงในก็จะเจริญไปเป็น ผลและเมล็ดค่ะ คราวนี้เรามาดูผลกันบ้างนะคะ ผลส่วนใหญ่เกิดขึ้นหลังการปฏิสนธิ โดยรังไข่จะเจริญเติบโตเป็นผลค่ะ ส่วนออวูที่อยู่ในรังไข่ จะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเมล็ดนะคะ เรื่องของเมล็ดนั้นเราจะให้ความรู้ในคลิปต่อไปค่ะ แต่ผลบางชนิดเจริญเติบโตขึ้นมาจากรังไข่ที่ไม่ได้รับการปฏิสนธิ ผลแบบนี้อาจมีเมล็ดหรือไม่มีเมล็ดก็ได้นะคะ ส่วนประกอบของผลจะมีอยู่2ส่วนนะคะ ก็คือผนังผลและเมล็ดค่ะ แต่ในคลิปนี้จะให้ความรู้เฉพาะผนังผลเท่านั้นนะคะ ผนังผลของพืชส่วนใหญ่เจริญเปลี่ยนแปลงมาจากผนังรังไข่นะคะ ผนังผลประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อ3ชั้นค่ะ เอ็กโซคาร์ปอยู่ชั้นนอกสุดของผล โดยทั่วไปมักจะเรียกว่าเปลือกค่ะ ประกอบด้วยเนื้อเยื่อเอพิเดอร์มิสหรือเนื้อเยื่อชั้นนอกนั่นเองค่ะ เพียงชั้นเดียวหรือหลายชั้นก็ได้ค่ะ ผลบางชนิดในผนังชั้นนี้อาจมีขน หรือหนาม หรือต่อมน้ำมัน และมีปากใบด้วยค่ะ มีโซคาร์ปอยู่ถัดจากชั้นนอกเข้าไป หรืออาจจะเรียกว่าเนื้อเยื่อชั้นกลางก็ได้นะคะ ผลบางชนิด เนื้อชั้นนี้จะหนา บางชนิด เนื้อชั้นนี้ก็จะบางค่ะ เป็นส่วนของเนื้อผลไม้ที่อ่อนนุ่มรับประทานได้ บางชนิด เนื้อส่วนนี้จะแข็งรับประทานไม่ได้นะคะ ผนังผลชั้นสุดท้ายหรือชั้นในสุดก็คือเอนโดคาร์ปค่ะ ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อที่หนาหรือบางก็ได้ แล้วแต่ชนิดของผลนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูตัวอย่างผนังผลของผลไม้ 3 ชนิดในภาพต่อจากนี้ค่ะ ก็จะมีผนังผลของมะม่วง ผนังผลของมะพร้าวค่ะ และผนังผลของแอปเปิลนะคะ เรื่องสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือชนิดของผลค่ะ ผลแบ่งเป็น3ประเภทตามการกำเนิดของผลจำนวนรังไข่และลักษณะของดอกค่ะ ดังรายละเอียดในตารางต่อไปนี้นะคะ ประเภทแรกค่ะ ผลเดี่ยวนะคะ ผลเดี่ยวนั้นเจริญมาจากดอกเดี่ยวหรือดอกช่อก็ได้นะคะ ผลเจริญจากดอก1ดอกที่มี1รังไข่ค่ะ ตัวอย่างของผลเดี่ยวนะคะ ผลเดี่ยวที่เกิดจากดอกเดี่ยวเช่น ตะขบ ส้ม ทุเรียน มะเขือค่ะ ส่วนผลเดี่ยวที่เจริญมาจากดอกช่อ เช่น กระถิน องุ่น และก็มะพร้าวค่ะ ต่อไปเป็นผลกลุ่มนะคะ ผลกลุ่มนั้นเจริญมาจากดอกเดี่ยวเท่านั้นค่ะ ผลเจริญจากดอก1ดอกที่มีหลายรังไข่ค่ะ1รังไข่จะมี1เกสรตัวเมียนะคะ1รังไข่เจริญเป็นผลย่อย1ผล ผลทั้งหมด ติดอยู่บนฐานรองดอกเดียวกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ ผลย่อยที่เจริญมาจากดอกช่อแล้วแยกจากกัน เช่น จำปี จำปา การะเวก กระดังงานะคะ ส่วนผลย่อยที่เชื่อมติดกันดูคล้ายกับผลเดี่ยว เช่น น้อยนา บัวหลวง แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะผลประเภทสุดท้ายก็คือผลรวมค่ะ ผลรวมนั้นเกิดจากดอกช่อเท่านั้นนะคะ ผลเจริญจากดอกย่อยที่อยู่เบียดชิดกัน รังไข่ของดอกย่อย แต่ละดอกเจริญเป็นผลย่อย เบียดชิดกันบนแกนช่อดอกจึงดูคล้ายหนึ่งผลค่ะ ตัวอย่างของผลรวมนะคะ เช่น ยอ หม่อน สับปะรด สาเก ขนุน และก็มะเดื่อค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ